แล้วผมไปฮะอัดหน้าเลยฮะแล้วบากิขึ้นบล็อกแต่ไม่เป็นไรฮะ เป็นตากู <laughs> ไอ้นมรถมันแรงหรือไง วู้ฮู้เอาเรื่องจัด Over Top Up โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ แบนใครดีวะ ตัวละครอยู่ไหนวะ
まぐれがあるか。
แบนลูกว่าไป ไม่รู้จะแบนใครวะ ข้างเรามีเซนโดไง แบนฟุกุดะแล้วเราได้เลือกเซนโด เล่นเลยเพื่อน เล่นเลยเล่นไหม ไม่เล่นเหรอเฮ้ยใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็น
こうでなくちゃいかん。
ไอ้บ้าไม่เล่นแล้วก็ไม่เล่นแล้วมันล็อกเลยไอ้ฝ่ายตรงข้าม โอเคฝ่ายตรงข้ามมันก็ไม่ได้เล่นนะอะเราไม่เล่นแล้วกันเนาะฝ่ายตรงข้ามไม่เล่นเราไม่เล่น ไอ้มันไม่เล่นฝ่ายตรงข้ามอ่ะไม่เล่นเราก็เล่นเบาๆหน่อย เราเล่นแบบเบาๆนิดนึง เบาได้เบา
負けてたまるか。
โคชิโนะ ขอโชว์ศักยภาพแกร่งที่สุดอันดับหนึ่งเลยนะครับผม โคชิโนะ Legend ฮะแกร่งที่สุดอันดับหนึ่งฮะมาฮะ ซากุตามเก็บบอลโคชิโนะนะ ดีๆใช่ถูกต้องซากุมา support ไม่ต้องแยกยิงนะเดินตามเดี๋ยวผมไม่มีปุ่มส่งโคชิโนะแต่ผมแกล้งหนึ่งนะเว้ยผมเล่นเป็นเพราะว่ามันส่งไม่ได้ตัวละครมันออกแบบให้ผมยิงคนเดียว โทรศัพท์ผมพังข้อมูลหายหมดเลย ได้ทักหลังไมค์มาเดี๋ยวพี่ส่งลิงก์ให้ แซนด์วิชจูดาสแจ๊บจ้าบปะล่ะ แกร่งที่สุดอันดับหนึ่งฮะโคชิโนะ Legend ผมเพิ่งได้ป้ายมาสดๆร้อนๆเลย บอลในร้านค้าพาร์ท100ดาวเป็น rank อะไรครับพี่อยากมีบอลเล่นบอลในร้านค้าพาร์ท100ดาว อะไรคือพาร์ท100 ดาวอ่ะไม่ค่อยเข้าใจอ่ะเฮ้ยขอบคุณครับโอ้โหเสียโยมาจัดเลยฮะดีมากโย ทำถูกต้องโยถูกต้องที่สุด เอาซากุผมเอา เรียบร้อยซากุผม
สีม่วงสู้สู้
ไอ้ซากุลืมใส่รองเท้าลงสนามมันน่ะสีม่วงสู้ๆเดี๋ยวโยยังไม่ได้ลงสีอะไรเลย แล้วผมไปฮะโคตรเฟี้ยวฮะลงเน้นๆแล้วยืนเก๊กแป๊บแต่ไม่ลงยืนได้แค่เก๊ก ป๋าปื๊บป๋าปื๊บป๋าปื๊บหลอกป๊าบ แล้วหวานเจี๊ยบเดี๋ยววะแบบนี้โซนแบบนี้ก็โดนผมเนี่ย แกร่งที่สุดอันดับหนึ่งฮะก็แค่ยิงลงไม่ลงเท่านั้นแหละ ที่เหลือผมเฟี้ยวฮะ ความสูงบล็อกไม่พอตัวละครอะไรวะตกไม่ได้ ขอเข้า Discord หาเพื่อนเล่นได้เลยฮะ แล้วผมป่ายโคตรเท่โคตรอันตรายฮะหลอก เออดีนั่นแหละสกรีนแบบนั้นแหละไอ้ กิมจีออกมาสกรีนพี่ด้วยพี่เล่นกับสกรีนได้ตอนแรกพี่ลูกแรกอ่ะพี่จะเล่นกับสกรีนแล้วมันไม่สกรีนให้ไงลูกที่สองไม่คิดว่ามันจะสกรีนนะไม่งั้นก็โล่ง ดีดีตอนมีไฟออกมาสกรีนพี่ด้วย ยืนเฉยๆเนี่ย <laughs> จะไปเดินตามทำไมล่ะ เออแค่นี้ยืนเฉยๆเดี๋ยวพี่เล่นเองไม่ต้องมาเดินตามพี่ตัวละครมันไม่มี quick shoot อยู่กับที่มันต้องหมุนไปหาตัวสกรีน ความน่ากลัวของมันก็คือมันหมุนไปหาตัวสกรีนนี่แหละ เกินไปเกินไป ตูมลงไปนอนกองกับพื้นนะ แล้วผมป่ายมาว่ะ
負けてたまるか。
ฟิวฝากกระจายข่าวให้น้องๆด้วยนะ16 เซน ID ใครทำไมออฟไลน์ 5-6 วันแล้ว
面白い。
ใครจะเอา Discord เดี๋ยวจบเกมนี้ก่อนนะครับ แล้วผมไปฮะอัดหน้าเลยฮะ ผมมาทันไหมครับหรือผมมาเร็วไป จะมาเร็วไปได้ยังไงล่ะ กำลังดีกำลังดี ไม่ต้องห่วงถ้า layup มือต่ำคือโดนผมอะ แล้วผมไปนี่อ่ะแบบนี้ถูกต้องกิมจิคือยืนดึงแขนดึงขามันไว้เดี๋ยวพี่หาช่องเล่นจะง่ายมากฮะถูกต้องฮะนี่คือ center screen ให้โคชิโนะ legend ตับโอ้โหมันสับมือฮะ ขอบคุณฟิลมากครับ สวัสดีครับฟิล์ม แล้วผมไปปื๊บปั๊บแล้วผมปื๊บปั๊บหลอกปั๊บปื๊บปั๊บ หลบได้โคตรเท่โคตรอันตราย
負けてたまるか。
จำได้ว่าผมเคยเป็นประธานสีร่วมกับพี่เบส ใช่ใช่ใช่โยเคยเป็นประธานสีร่วมกับเบส
面白い。
ที่พิมพ์ผู้หญิงคนเดียวที่เล่นเกมนี้ ใช่ใช่สมัย ยุคแรกๆเลยตอนสมัยพิมพ์มาช่วยอ่ะ แล้วผมมา น้องพิมพ์มาช่วยตอนนั้น
俺たちが勝つ。
สแลมดังอย่างเดือด
もらった。
อยากอยู่สีน้องพิมพ์กันอย่างเดียวเลยฮะ
見てやがれ。
ตับสวยฮะดีฮะโอ้โหแล้วสบายนะฮะแบบนี้แล้วผมไปฮะหวั่นเจี๊ยบเลยฮะแบบนี้แบบนี้ล่ะถูกต้องนี่แหละฮะซีใหญ่ในฝันเลยฮะกิมจิฮะ อย่างไร
もう手加減はいらんぞ。
เดี๋ยว มันยังไม่ได้ดังเลย เดี๋ยวมีการโหวตประธานอย่าลืมโหวตเสียโยกันนะเว้ยโอ้โหแล้วผมโล่งตลอดไปฮะสกรีนโคตรเฟี้ยวเลยฮะ แล้วผมไป ไม่ต้องห่วงตามทันก็มา
俺たちが勝つ。
ป้ายแกร่งหนึ่งไม่ได้มาเล่นๆนะ อุ้ยขอโทษ
もう手加減はいらんぞ。
บ้าเอ้ย ไปแดดหนี แดดหนีตัวประกบ วู้ฮู้โล่งตลอดป่า
負けてたまるか。
อ๋อเลยเชียร์สีม่วงเหรอรอบนี้โยจะอยู่สีอะไร อะไรล่ะโหเฟี้ยวเลยว่ะเฮ้ยสวยสักกู้ โอ้โหลง
よし。
7คะแนนยังมีโอกาสเกมพลิกได้อยู่นะครับเราต้องใส่ไปอีกหน่อย แล้วผมไปฮะอัดหน้าเลยฮะแล้วบากิขึ้นบล็อกแต่ไม่เป็นไรฮะเป็นตะกุ <laughs> ไอ้นมรถเป็นแรงหรือไง วู้ฮู้เอาเรื่องจัด อย่างไร
王者の勝利に疑いの余地はない。
เอาหน่อยอ้วน สอยมันให้ลงไปนอนกองกับพื้น8คะแนนโอ้ยมันเดือดกันจังวะเฮ้ย หลบได้ไม่ลงไม่ลงพลาดฉันแค่พลาดเล็กน้อย จะ layup มันไม่มีใครโดดเลยช็อตเมื่อกี้อะไรล่ะอุ้ยความสูงมันไม่พอฮะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหผมนี่รอเก็บบอลเลยดาว2ถูกด้วยนะนั่นน่ะแต่ตบไม่โดนนะ ลง โอ้ stack 2ไม่ลงฮะ เอา2ไปก่อนแล้วกัน
負けてたまるか。
เคลียร์ stack ก่อน3ไม่ได้ละ มันจับเกมลุกของเราได้ฮะ มันเริ่มโซนกันไปแล้วโอ้ยพื้นลื่น6คะแนน36วิ ไม่มีทางตามข้างผมทัน
全国制覇。
เพราะผมแม่นมากไงเรียบร้อยฮะหวันเจี๊ยบฮะเอ้ยเซนโดวาร์ปมาไม่ลงฮะ โหเอาจัดฮะเฮ้ยขอบคุณครับ โคตรเฟี้ยวฮะ วู้ เพื่อนส่งให้ แม่นเกินพี่3รัวๆใช่มันโล่งไง ตอนนี้มันรู้กันแล้วมันหลบสกรีนกันเป็นฮะ ไปไหนโอ้โหแล้วซากูคุปฮะเอาไปรางวัลของนายซากุระงิแล้วเรียบร้อยเสร็จผมเนี่ยฮะปึ๊บปั๊บ ซับ อะไร stack ไม่แม่นเลยผมขออนุญาต ulti อัดหน้า center เลย เข้าไปใกล้ๆ center แล้ว ulti
絶対に負けん。
คนจริง นี่ไงเขี่ยขาไปดิ
ナイスプレーだ。
เรียบร้อยฮะเสร็จเรา3แต้มแม่นดีนะเนี่ยแต่ว่ามันมีลูกโล่งไม่ลงอยู่2ลูกป่ะแต่ว่า stack แม่นมากนะ3แต้มนะ2แต้ม ยังไม่เห็น stack run นะเนี่ย มันทำแต้มได้เรื่อยๆอยู่ แต่ stack ใต้แป้นเหมือนไม่ค่อยเยอะอะไม่แค่ไปชูใต้แป้นซ้ำ2ลูกไม่ลง stack ชุดกลางอะแม่นชุดกลางกับ3แต้มอะ stack นะแม่นฮะติดรบกวนแล้วลงบ่อยอะไรเงี้ย นี่ฮะป้ายแกร่ง1กดไป34แต้มแบบไม่ต้องต่อเวลา
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel